สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบนะครับ ระบบรับส่งเอกสารภายในภายนอกนะครับ ทางรับส่งเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ก็เข้าแอดมินนะครับ ตัวระบบมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเพิ่มเอกสารนะครับ ค้นหาเอกสารนะครับ Export เอกสารออกมานะครับ แล้วก็จัดการผู้ใช้งานนะครับ เราเริ่มจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ ก็คือจัดการผู้ใช้งานก่อนนะครับ การจัดงานผู้ใช้งานนะครับ เราก็สร้าง username password นะครับ ให้กับ user ทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเพิ่มให้กับแอดมินนะครับคราวนี้มันอยู่ที่เรานะครับ ว่าเราจะจัดการกับการรับส่งเอกสารภายในยังไงนะครับ เช่น ชื่อผู้ใช้งานนะครับสมมติว่าเราแบ่ง username เนี่ยให้แต่แต่ละแผนกใช้นะครับ เช่นเราเป็นแอดมินใช่ไหมครับ เราเป็นคนรับเอกสารถูกไหมครับ เราเป็นแอดมินเรารับเอกสาร เราก็คอยสร้าง user นะครับ ให้คนรับเอกสารด้วยนะครับ เช่น ส่งให้กองช่างนะครับ สมมติว่าส่งให้ช่างนะครับอ่าแผนกกองช่าง อันนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะแบ่งเป็นช่าง เป็นกองช่าง เป็นแผนก หรือว่าเราจะแบ่งเป็น user ของแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็น user ธรรมดาครับ ไม่ใช่แอดมินเรากดบันทึกครับ คราวนี้เราก็สร้างแผนกกองช่างมาเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็มาเพิ่มเอกสารครับ เลขเอกสารครับ แล้วแต่ที่นะครับ ว่าแต่ละที่นะเลขเอกสารไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รันเอกสารไปเรื่อยๆนะครับ เช่น เอกสารเลขที่ บางที่ก็ไม่เหมือนกันนะสมมติว่าเป็นวันที่ เช่น ยี่สิบสองขีดศูนย์หนึ่งขีดหกสามอย่างเงี้ยครับ ที่อะไร ที่กหนึ่งสองสามสี่วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ยี่สิบสามอะไรเงี้ยครับ เป็นเอกสารรับหรือเอกสารส่งนะครับสมมติว่าเป็นเอกสารส่ง ส่งจากภายนอกนะครับหรือว่าส่งจากภายใน ส่งจากภายนอกนะครับ จากอำเภอเมืองนะครับ มาถึงนายกเทศบาลนะครับ เรื่องซ่อมแซมบำรุง ถนน อะไรแบบนี้ครับ การปฏิบัติก็ว่ากันไปครับ หมายเหตุก็ว่ากันไปครับ แล้วก็แนบไฟล์ คราวนี้เราก็แนบไฟล์เลยครับนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์อะไรก็แนบไปครับ เสร็จแล้วกดบันทึก นี่ครับ ตรงนี้ก็กดซ่อนได้ครับแอดมินก็จะเห็นแล้วนะครับว่า เลขทะเบียนเอกสารอะไรเป็นเอกสารแบบไหนนะครับ ที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ นี่ครับ จากใครไปถึงใครครับเรื่องอะไรนะครับ นี่ครับ เอกสารเนี้ยจะส่งมาให้ใครครับก็คือ นึกออกไหมครับเราเป็นแอดมินนะครับเราก็มารับเอกสาร แล้วก็สแกนเก็บใส่ระบบ เสร็จแล้วเอกสารเนี้ยส่งไปให้ใครส่งไปให้กองช่างถูกไหมครับแล้วกดส่งเอกสารครับ ไปให้ใครครับกองช่าง ก็เลือกไปครับจากภายในหรือภายนอก กดส่งครับ นี่ครับก็เป็นเอกสารที่ของฉันครับแล้วก็ค้างส่ง นี่ครับ อันนี้แสดงว่าเขายังไม่ได้รับ นึกออกไหมครับ เขายังไม่ได้รับ เสร็จแล้วเราก็ออกจาก แล้วก็เข้า user ช่างครับที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ กดลงชื่อเขาใช้ครับ เอา เข้า password ผิดหนึ่งสองสามสี่ นี่ครับ user เนี่ยก็สามารถอะไรครับเพิ่มเอกสารเองได้นะครับค้นหาได้ export ได้นะครับเหมือนกัน แต่แค่เพิ่ม user ไม่ได้แค่นั้นเองครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่รับเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็กดรับเอกสาร นี่ครับกดรับเอกสาร คราวนี้พอกดเอกสารก็จะเป็นเอกสารของฉันแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดวิวดูได้นะครับ ใครส่งมาหาใคร แอดมินส่งหาช่าง อย่างเงี้ยครับแอดมินสร้าง แอดมินส่งมาหาช่างแล้วก็รับ แล้วก็ดูไฟล์แนบ นี่ครับ เสร็จแล้วกดค้นหาเอกสารครับ ซ่อมนี่ครับซ่อม นี่ครับก็จะเจอเอกสารครับซ่อมแซมลงถนน ของช่างเห็นไหมครับ เรียบร้อย เนี่ยครับ สมมติว่าเราก็ไปที่ คราวนี้ไปที่ช่างบ้าง คราวนี้ช่างมีเอกสารภายใน ส่งไปให้แอดมิน เพิ่มเอกสารครับ เลขที่ อ่าที่ เอกสารส่งครับ ส่งจากภายใน จาก แผนกช่าง กองช่าง ไปหาแอดมินนะครับเป็นพัสดุ ในปฏิบัติการเรื่องอะไร ทำ ถนนเสร็จแล้ว แล้วก็เรียกดูไฟล์แนบครับ กดบันทึก นี่ครับ ก็ขึ้นมาแล้วครับว่าแผนกกองช่างนะครับทำถนนเสร็จแล้ว ก็วิวดูครับ นี่ครับสร้างขึ้นมา อันนี้ก็รับไปแล้วถูกไหมครับ ก็วิวขึ้นมาดูครับ ก็ใครส่งให้ใครรับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ส่งไปที่เอกสารครับ นะครับ ส่งไปที่เข้าส่วนกลางเห็นไหมครับ ก็ส่งให้แอดมินนะพูดง่ายๆกดส่งครับ ปึ๊บ ก็ไม่อยู่แล้ว เอกสารก็หายไปถูกไหมครับ เพราะว่าเอกสารเนี่ยมันไม่ใช่เก็บไว้ที่เรา เก็บไว้ที่เขา เพราะว่าเราส่งไปให้เขา ก็ลงชื่อออกครับ มาที่แอดมิน นะครับ เรียบร้อยครับ เอกสารก็เข้าไปส่วนกลางเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาที่ Export ครับ นี่ครับ Export เรียบร้อยครับ Export จากวันไหนถึงวันไหนครับ แล้วก็ Export ออกมา นี่ก็แสดงที่ทำการรับส่งเอกสารภายในภายนอกนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ก็ จบเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ